สวัสดีชาวพอดแคสต์ วันนี้จะมาสรุปหนังแฟนฟิล์มที่ทำด้วยแกรี่มอส เรื่อง G-Dolph Sweet Zero เรื่องราวเป็น2 สัปดาห์ให้หลังจากเหตุการณ์เวอร์เทอแรนลิกที่นี้เรนจึงต้องเข้าร่วมปฏิบัติการ Sweet Zero ที่จัดตั้งโดยพิกตันที่นำองค์กรสายลับไร้สังกัดของประเทศอังกฤษหรือ UK สายลับไร้สังกัดมี2คนนาโกย่าและเอเจนต์ A120 เรนและแคโรไลน์ต้องเข้าร่วมกับพวกเขาและไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีพิกตันอยู่แมนติสและพิกตันก็ส่งพวกเขา4คนไปในมิติวิญญาณเพื่อช่วยเด็ก กลับออกมาเพื่อให้กลับมายังโลกพวกเขาจึงได้หลุดมาในโรงเรียนร้างและพวกเขาจึงได้เดินตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้นและเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ถูกตามล่าโดยวิกเตอร์แซสและเบลลาสและพวกตัวเอกก็ได้พบกับ เบลลาสที่ออกมาจากคราบเลือดตามผนังเรนจึงลั่นไกลไปหนึ่งนัดและเบลลาสก็หายไปและพวกตัวเอกมาเจอกับชายผูกคอตายและเรนก็แยกตัวจากเพื่อนเพื่อสำรวจรอบๆโรงเรียนฝั่งนาโกย่าแคโรไลน์ A120 ก็สำรวจภายในโถงส่วนเรนก็เจอคราบเลือดเรนจึงหนีไปแอบในห้องเก็บของและกลั้นหายใจแบบ Death Stranding และเบลลาสก็เดินหนีไปและเรนก็พบกับเรื่องราวประหลาดในโรงเรียนของขยับได้แต่เรน ก็ไม่กลัวอะไรเรนก็เดินไปในห้องน้ำและเจอถังขยับเองเรนรีบกลั้นหายใจแบบ Death Stranding และผีไม่ได้กลิ่นของเรนแม่งคิดว่าผีเป็น BT เลยน่าสรดโอเคเข้าเรื่องเรนได้เดินไปเบลลาส ได้มาหาเรนและประทะร่างกายกันและเรนจึงหนีแต่เบลลาสอย่างเป็นผู้ล่าแบบ Resident Evil และระหว่างนั้นวิกเตอร์แซดก็ได้ยิง snipe ขู่หนึ่งนัดและพวก A120 ก็หาที่หลบและตัดมาที่เรนกับเบลลาส อีกครั้งเรนจึงประทะกับเบลลาสและถีประตูมาขัดจังหวะ วิกเตอร์แซสและในโถงก็เกิดการตะลุมบอลและเป็นฝ่ายของเรนที่เป็นฝ่ายชนะ และพิกตันก็ได้วาร์ปพวกตัวเอกไปอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเวียดนามคราวนี้พวกตัวเอกจึงต้องรีบตามหาเด็กผู้หญิงและคิดว่าจะไม่มีใครมาขวางแต่พอมาเวียดนามพวกตัวเอกโดนขวางหนักอีก แบล็กแมสก็ได้ทำการปล่อยผีเวียดกงมาเล่นงานพวกตัวเอกแต่เรนได้โชว์ skill ระดับเทพ pro player ยิงผีเวียดกงจนตายหาปิดงานด้วยเอเจนต์ A120 และพวกตัวเอกก็ได้พบกับแบล็กแมสและแบล็กแมสก็หนีไปส่วนเรนจะแยกไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้นและเพื่อนที่เหลือรอความคืบหน้าและหลังจากแบล็กแมสได้หลบหนีก็โดนแบทแมนเก็บเรนเจอกลุ่มทหารของอูอีฟ ส่วนแบทแมนเจอตุ๊กแกยักษ์และจัดการพร้อมโดนพิกตันส่งตัวกลับ กอดแทมส่วนเรนก็กำจัดกีกี้ของอูอีฟและเรนก็พบกับอูอีฟและกำจัดอูอีฟได้สำเร็จและไม่นานริราทีก็ทำการพาคนมาจับเรนไปขังไม่รู้เพื่ออะไรและตัดมาฝั่งของ ทีมเพื่อนพระเอกก็พบกับตุ๊กแกยักษ์และผีเวียดกงกลายพันธุ์และเด็กผู้หญิงชื่อมินดี้และตัดมาฝั่งของเรนริราทีก็พล่ามว่าเรนช่วยมินดี้ไม่ได้หรอกเรนไม่สนและตัดมาฝั่งของทีมเพื่อนพระเอก ก็ปะทะกับตุ๊กแกยักษ์และผีเวียดกงกลายพันธุ์แคโรไลน์เกือบโดนตุ๊กแกเล่นงานแต่ทิศดามาช่วยพอดีและกระหน่ำยิงตุ๊กแกด้วยป้อมปืนกิโลลิตร เรนได้รีบลุกขึ้นและหยิบปืนไปช่วยมินดี้และฝ่าผีของริราทีและร่างโคลนของมินดี้ไอสัตว์เดี๋ยวหน้านี้มันเมทัลสลัก3เลยแต่เพลงเป็นภาค6ภาคที่มีพี่โตทุย เข้าเรื่องฝ่ามาได้ก็ทำการปลุกมินดี้และรีบนี่แต่ริราทีมาขวางเรนลั่นไปหนึ่งนัดแล้วริราทีก็นิ่งไปเรนกับมินดี้ต้องรีบหนีและริราทีก็เข้าสู้โหมด2และมาจัดการเรนและมินดี้เรนสั่งให้มินดี้ไปหาที่หลบและเรนก็เข้าประทะกับริราทีแบบเมทัลสลัก5และเรนพลาดท่าโดนบีบคอแต่มินดี้ขึ้นยานมายิงริราทีและทิศดาก็เอาปืนเลเซอร์ให้เรน และจัดการฆ่าริราทีได้สำเร็จและพิกตันก็มารับพวกตัวเอกและมินดี้กลับโลก และก็พูดถึงความสำเร็จในภารกิจนี้ มินดี้ขอไปกับพวกตัวเอกและก็จบ กันไปแล้วแต่ ฉากที่ชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้คือฉากท้ายเรื่องเป็นฉากสู้ไม่ hand to hand แต่ก็สนุกได้ ทั้งหมดมาแบบลวกๆ